ีนี่เนี่ยน้องอายยอมขึ้นมาเนี่ยก่อนที่ฝนมันจะตกอู้ตังเขามาแล้วเนี่ยแต่กว่าจะขึ้นมาได้ก็ไม่ง่ายเลยนะคะดูสิน้องยอมขึ้นมาก็ดีแล้วลูกเนาะอายอยากเล่นนี่ ไมงไ้ทำยังไงวะแต่ข้นมันถึงตัดเอรีมันกับวุ่นไาวได้นิุ่นไหจังไหดนี่บอกมาน่ะพี่วินก็สิไปต่อสัญญาณก็สิไปเห็นยังหน่ะไอตรงนี้มันค้าทำไงดีพี่เอ้ยเอันฉันคุยกับไอ้วิอยู่ค้าัาคััได้คะ่คุยกั่อุ้ยตังแล้วนี่ไม่ต้องมาพูดเรื่องของฉันเลยฉันจะกางได้นะไปนที่มันขึ้นมาให้กดอล้ไม่รู้กดเลยนะอันเนี้ยเออกดอะไรก็กดไปเลยไ้ได้ไ้ได้ห้ามกดไปได้ห้าม เราไปกันอย่างหน่อยได้ไหมฮะเมื่อกี้สัมภารก็โทรหาบอกว่าเอกสารแกน่ะไม่ครบฉันส่งให้แกหมดแล้วนะเว้ยแกไม่ส่งให้เขาอ่ะออฟฟิศมันปิดมันเข้าไปบ่ได้เข้าใจบ่สิเบิดเวลาใจเลยเด้วเดีเดี๋ยวแล้วแกรู้ได้ไงว่าสัมภารโทรหาฉันนะฮะแล้วค่าโทรศัพท์อีกแกรู้ได้ยังไงฮะพอดีว่าคุณวินลืมโทรศัพท์ไว้ในสวนนะคะคุณเอิร์ทก็เลยรับแทนให้วันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปในสวนเลยนะ โทรศัพท in ์มันคงจะสั่นแล้วก็ไหลเข้าไปในสวนเองอะค่ะมองนี้พายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่าพี่เจอทอร์นาโดเนี่ยไม่ต้องมาเล่าเรื่องจัดการชีวิตกันก่อนไหมพี่บีมผมว่าคอมมันร่วนแล้วพี่ผมมีตาเลยนะเฮ้ยไม่ได้มีทางนี่ถ้ามันขุดจะปวดยังไงเดี๋ยวมันทำให้ปวดตรงเทปเลยย้าย มันก็ฟร <All but> <movement> <be> ีฟรีแต่มันคงไม่ดีถ้ามีเธอแค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกัน